กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะครับจัดการประชุมอสมครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ วันนี้นะครับที่ห้องประชุมชั้นสองกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะครับได้จัดประชุมอสมครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะครับมีนายวัชริศ เจาะเลาะนะครับอสมในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกเป็นประธานและมีอสมเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับทั้งนี้ในที่ประชุมได้ชี้แจงวาระการประชุมนะครับในเรื่องสวัสดิการของอสมของชมรมจังหวัดนะครับและชมรมอสมอำเภอสุไหงโกลกสถานะทางการเงินของชมรมอสมเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะครับสถานการณ์โรคติดต่อในพื้นที่และกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองสุไหงโกลกอีกด้วยครับ
แนะนำนะครับ โซนย่านการค้าเป็น ผู้ช่วยเหรัญญิกนะครับ ในส่วนของฝ่ายทะเบียนก็มีอุไรรัตน์เอี่ยมสุวรรณมณีหรือกายะ ปริงนะครับ